โอเคครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดู การปรับ DPI ที่เกินขนาดนะครับ แล้วมันจะส่งผลให้มือถือเป็นยังไงนะครับโอเค อย่างเครื่องนี้นะครับเป็น Xiaomi เดี๋ยวผมจะลอง test ปรับให้ดูนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการสอนวิธีการเปิดโหมดปรับ DPI ไปแล้วนะครับ ว่าเราจะเปิดตรงไหน หรือถ้าใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกรอบนะครับ ว่าเราควรที่จะไปเปิดโหมดปรับตรงไหน ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ เข้าการตั้งค่าก่อนนะครับ Xiaomi ทุกรุ่นจะปรับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเมนูเขาจะเขียนคล้ายๆกัน ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ ไปที่รายละเอียดทั้งหมดครับ เลือกไปที่คำว่าเวอร์ชัน MIUI ครับ ตรงนี้ติ๊กไปเลยครับ 10 ครั้ง ติ๊กเผื่อไปเลยนะครับ จริงๆเขากดแค่ 7 ครั้งก็เปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ แต่เราติ๊กเผื่อไปเลย โอเคครับ ให้ได้ในลักษณะนี้แล้วกดย้อนกลับครับ กดย้อนกลับครับ แล้วให้เลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ ให้เลื่อนหาคำว่าตัวเลือกโหมดนักพัฒนาครับ เลื่อนลงมาล่างๆเลยนะครับ ตัวปรับ DPI จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นค่ายืนพื้นเขาจะมาที่ 360 นะครับ ค่าที่ผมแนะนำนะครับ เช่นเครื่องนี้มา 360 ให้เราเพิ่มเลขหน้าไปแค่ 2 เลขพอ ก็คือ 3 4 5 ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 560 นะครับ ถ้ามือถือของท่านผู้ชมมาที่ 260 ก็เพิ่มไปอีก 2 เลขนะครับ เป็น 2 3 4 เป็น 460 ประมาณนี้ หรือถ้าเครื่องใครมาที่ 460 ก็เพิ่มไปอีก 2 เลขพอนะครับ แนวทางการปรับ เช่นมือถือของท่านผู้ชมมา 460 ก็เพิ่มไป 4 5 6 ก็เป็น 660 นะครับ ประมาณนี้ แต่มือถือเครื่องนี้เพิ่มมาที่ 360 ใช่ไหมครับ เราก็จะปรับไปที่ประมาณนี้ 560 ค่ามันก็จะเป็นค่าที่พอดีนะครับ ไม่โอเวอร์เกินไป ทีนี้คลิปนี้นะครับ มันไม่ใช่คลิปการสอนปรับ DPI นะครับ เราสอนปรับไปแล้วรอบหน้าเราจะมาปรับให้ดูนะครับว่าถ้าปรับค่าที่มันโอเวอร์เกินไปมันจะเป็นยังไง ผมจะปรับไปที่ประมาณนี้นะ 660 นะครับ ดูนะ ปรับไปที่ 660 นะท่านผู้ชม นี่นะครับ จอมันจะดับไปเลยนะ อันนี้คือ จอมันจะดับนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามือถือยี่ห้ออื่นเป็นไหม แต่ Xiaomi เป็นนะครับ Xiaomi เป็นนะครับ อย่าปรับค่าที่มันโอเวอร์เกินไป ทีนี้เราจะแก้ได้ยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องขึ้นมานะ เครื่องมันก็จะติดประมาณนี้ครับ มันติดอยู่นะเห็นปะครับ แต่มันจะไม่บูตเข้าหน้าหลักท่านผู้ชมดูนะครับ มันจะกลายเป็นเครื่องที่ค้างไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็รบกวนแชร์หน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ไปปรับค่าที่มันโอเวอร์เกินแล้วมันจะเรียกคืนยากนะครับ มันจะไม่ยอมบูตเข้าหน้าหลักท่านผู้ชมรอดูนะ มันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ วนติดโลโก้ไปให้เราปรับค่าที่มัน over เกินอย่างที่ผมแนะนำนะครับ เช่นไม่มีปากกาจดให้ฟังด้วย ถ้าเครื่องเราขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าเครื่องเรามาค่า default ก็คือค่ามาตรฐานมาเท่าไหร่ให้เราเพิ่มไปแค่2เลขพอ เครื่องนี้มา 360 ให้ปรับแค่ 560 ไม่เกินนั้นพอนะครับ มันก็แล้วแต่ระดับสายตาของเราลองปรับดู แต่แนะนำว่าอย่าเกินนั้นนะครับ ให้เพิ่มเลขหน้าแค่2เลขพอ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าปรับค่าที่ over เกินไป อันนี้มันปรับไปที่ 660 มัน over ที่ตัวเครื่องจะรับไหวนะครับ คอยดูนะครับ มันจะไม่บูตมันจะวนไปเลย แล้วเราก็จะสอนวิธีแก้ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหมุนอย่างนี้แหละ หมุนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วจอก็จะดับไปเลยสักพัก แล้วก็เปิดขึ้นมา เปิดก็ไม่ขึ้นนะครับ กดเปิดไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ปุ่มเปิด เห็นไหมครับ ก็จะวนโลโก้อีกรอบหนึ่งตัวเครื่องเขาก็จะวนอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ก็จะวนเข้า Recovery พอเราสั่ง Reboot สิReboot System Now จะไปหน้าหลักไหม รอดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการแก้กันไปด้วยเลยก็ได้นะครับ คลิปนี้ ก็ตัวเครื่องก็จะไม่ยอมเข้าหน้าหลักเหมือนเดิมครับ ก็จะวนอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้ามันวนรอบนี้เสร็จผมก็จะสอนแก้ไปเลยนะครับ ไปในตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับมาเหมือนเดิมนะครับวนไม่ยอมเข้าหน้าหลักนะครับ อันนี้คือมันเป็นค่า DPI ที่ overload เกินไปนะครับ ไม่ยอมสามารถเข้าหน้าหลักได้ เปิดได้ไหมเปิดก็ไม่ขึ้นนะครับ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแก้กันนะครับ ครับตัวเครื่องเขาก็จะเด้งไปหน้า Recovery Mode อย่างนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มลดเสียงนะครับ คือแน่นอนนะครับว่าถ้ามันมาถึงหน้านี้ เราจะต้องแก้โดยการล้าง format data ทิ้งอย่างเดียวนะครับ ให้มันคืนค่าเป็นค่าโรงงานแน่นอนครับว่าข้อมูลเราจะหายรูปภาพอะไรทุกอย่างเราจะหายนะครับ ตัวนี้มันจะมีข้อเสียนะครับ ก็ก่อนปรับค่า DPI Xiaomi ก็อยากให้รับชมคลิปนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ก็รบกวนส่งต่อให้เพื่อนๆหรือว่าญาติๆดูหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เขาไปปรับแล้วมันปรับค่าที่มันโอเวอร์เกินไปแล้วมันจะเป็นเหมือนครั้งนี้นะครับ โอเค พอมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ มันบูตบนไม่ยอมสามารถเข้าหน้าหลักได้ ทางเดียวที่เราจะเรียกคืนก็คือเราจะต้อง format data ทิ้งครับ โดยการกดปุ่มลดเสียงลงมาครับหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำว่า Wipe Data การเลือกก็เป็นเวลาเราจะเลือกเมนูไหนก็กดปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power คือปุ่มเปิดเครื่องเพื่อเป็นการยืนยันการเลือก ปุ่มลดเสียงคือปุ่มเลื่อนลง ปุ่มเพิ่มเสียงคือปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ โอเค พอเราเลือกไปที่เมนูคำว่า Wipe Data แล้วนะครับ ให้เลือกไปที่คำว่า Wipe All Data กดปุ่มตัวนี้นะครับ power หนึ่งทีเพื่อเป็นคำสั่งยืนยันการเลือก แล้วก็กดปุ่มลดเสียงหนึ่งทีครับ เพื่อให้มันเลื่อนลงมาคำว่า confirm นะครับ ตัวนี้แล้วก็กดปุ่ม power หนึ่งทีครับ ตัวเครื่องเขาก็จะทำการ format data นะครับทำวิธีนี้หายแน่นอนนะครับ โอเค พอเขาขึ้นว่า data wipe success อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม power หนึ่งที แล้วก็กดคำว่า reboot ครับ ให้ตัวสีน้ำเงินอยู่ที่เมนู reboot ด้านบนสุด กด power หนึ่งทีเพื่อเป็นการยืนยันการเลือกครับ แล้วก็กด power อีกหนึ่งทีครับ เพื่อ reboot system นะครับ reboot to system โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ บูตรอบนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย ก็จะไปที่หน้าเลือกภาษานะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่ตัดนะครับ เพราะจะทำให้เห็นทุกขั้นตอนเลยนะครับ ว่ารอบูตรอบนี้มันจะขึ้นไปที่หน้าหลักจริงๆ มันจะไม่วนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากรอสักพักนะครับ ทำวิธีนี้หายแน่นอนนะครับ ค่า DPI ที่เราปรับก็จะเป็นคืนค่าโรงงานเหมือนเดิมนะครับ ที่ 360 dp โอเค เราก็กด next ไปเลยครับ ทีนี้นะครับ กดเลื่อนลงมา ให้เราเลือกภาษาที่เราถนัดนะครับ เป็นไทย ตัวนี้ครับ ติ๊กเป็นไทยนะครับ แล้วก็กด ลูกศรนะครับ ถัดไป เลือกเขตพื้นที่ของคุณอยู่นะครับ ก็เลือกเป็นไทยก็กดถัดไปครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กดถัดไป ตัวนี้ซิมการ์ดนะครับ ให้เรากดลูกศรถัดไป ใส่ทีหลังได้ครับ อันนี้เครือข่าย Wi-Fi ครับ กดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ต่อผมแนะนำให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ไปเลยครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ไปเลยทุกเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องของตัวเราเองนะครับ เราจะต้องจำรหัสผ่านจำ Gmail ได้นะครับ เพราะว่าหลังล้างเครื่องบางเครื่องอาจจะติดล็อกในรหัสผ่านหรือติดล็อก Gmail หรืออาจจะติดล็อก Mi Account นะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นเครื่องของตัวเราเองเรามีข้อมูลเราจำทุกอย่างได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเรากดล้างได้เลย เพราะยังไงถ้าเราไม่ format data มันก็จะวนที่หน้านั้นนะครับ เพราะเราปรับค่า DPI ที่มัน overload เกินไปแล้ว over เกินกว่าค่าตัวเครื่องที่รับไว้นะครับ มีทางเดียวคือเราจะต้องล้าง format แบบนี้นะครับ โอเค ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ กดถัดไป ย้ำอีกรอบนะครับ บางเครื่องหลังล้างเครื่องอย่างนี้แล้วมันอาจจะติดล็อกส่วน Mi Account Gmail หรือว่ารหัสผ่านนะครับ เรามีแล้วก็แค่ใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องของเราเองอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ แต่บางเครื่องก็ล้างอาจจะไม่ติดนะครับ เหมือนเครื่องนี้ อันนี้เราก็รอตัวเครื่องเขาหมุนไปสักพักนะครับ โอเคครับ อันนี้กดไปที่ไม้คัดลอกครับ ซ้ายมือล่าง อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้กดข้ามนะครับ ถ้าใครติดหน้านี้ไม่มีหัวข้อคำว่าข้าม หรือว่าสร้างบัญชีใหม่นะครับ ให้เราใส่ Gmail Gmail ตัวนี้ก็คือเป็น Gmail ล่าสุดที่เราใส่โหลด Play Store ก่อนล้างเครื่องนะครับ ใส่เข้าไปตัวเครื่องก็สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้โอเค ถ้าเราเป็นเจ้าของเครื่องเองเราจะมีข้อมูลทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัว แต่ตัวนี้บางเครื่องอาจจะไม่ติด Gmail ก็ผมก็จะกดข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็กดข้ามไปครับ แล้วก็กดเพิ่มเติมเพิ่มเติมยอมรับครับ อันนี้เลื่อนลงมาล่างสุดครับ กดตกลง อันนี้มี Account นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีหรือว่าใครติดก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เครื่องนี้ไม่ติดผมก็จะกดข้ามไปก่อน กดข้ามครับ สามารถตั้งค่าทีหลังได้นะครับ รหัสผ่านให้เรากดข้ามขั้นตอนนี้นะครับ สามารถตั้งค่าทีหลังได้ในการตั้งค่าครับ นี้กดเลื่อนลงมาล่างสุดครับ แล้วก็กดลูกศรขวามือถัดไป อันนี้กดลูกศรขวามือถัดไปครับ ตั้งค่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกดตัวนี้ครับ ถ้าหน้านี้กดไม่ผ่านให้กลับไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็มาสู่หน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องจะไม่เป็นไรนะครับ เราก็ format data ปกติ เดี๋ยวเราจะไปดูค่า DPI อีกรอบนะครับ มันจะคืนเป็นค่า default นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ปรับค่าที่ over บ่อยๆนะครับ เพราะตัวเครื่องอาจจะจอมีปัญหาจอเสียได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูค่า DPI เห็นไหมครับ มันจะคืนค่ามาที่โรงงาน 360 dp เหมือนเดิม โอเคครับ ถ้าเราจะปรับก็แนะนำว่าให้ปรับเลขหน้าเพิ่มแค่ 2 เลขพอนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ